เดี๋ยวยานายบอกว่าทำไงบ้างโอเคเชิญครับผม
โอ้ใช้ไม้นี่ดังมากเลยไม่ใช่เบาๆนะเธอโอเค
หนูจำด้วยนะ
เพราะ
เพราะว่าเดี๋ยวมีคำถามท้าย
เด็กต้องออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้
ตอนสุดท้ายมีคำถามด้วยเออจำจำให้ได้ด้วยนะจำให้ได้ด้วย
ในการพูดมันต้อง ต้องไหม้อ่า
วิธีการทำ
อ่าสวัสดีจ้า เด็กๆทุกคนนะจ้าอ่า ชื่อว่าอะไรเนี่ยชื่อรัตนาพันธุนะมะนะมารัตนาพันธุเรียกเรียกย่ารัตก็ได้นะเรียกย่ารัตนะโอเค วันนี้เรามาทำอะไรลูกทำอะไรขนมอะไร ทองพับ อ่าขนมทองพับ ใครเคยทำขนมบ้างเปล่าเลย
ถามว่าเคยกินไหมด้วย
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ อ่า เคยกินปะอ่า
เคยกินไหมรู้จักไหม
ขนมอะไรก็ได้เคยทำช่วยพ่อช่วยพ่อแม่ทำไหมลูก
เคยกินไหมแบบเนี้ย
เคยช่วยไหมเออช่วยโอเค แต่วันนี้เรามาทำขนมทองพับกันเนาะ ทองพับก็มีวัตถุดิบมี มีแป้งมัน
ฟังคุณครู นี่ฟังฟัง
มีแป้งมันลูกนะ แป้งมัน
ฟังคุณย่าลูกฟังคุณย่ารักดูทำขนมแล้ว
น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ลูก
นี่มานี่
ต่อไปคือกะทิ
มานี่
กะทิแล้วก็มาไข่ไข่ไก่ลูกนี่ไข่ไก่ลูกที่ขาดไม่ได้คือเกลือลูกเกลือ
นี่ ใครไม่เห็นทางนี้ลูก เดี๋ยวไม่เห็นทางนี้เลยลูกแล้ว
นี่เกลือลูกนี่เกลือนะ
ทางนี้มาทางนี้เออได้เห็น
เอาที่ขาดไม่ได้คือที่ขาดไม่ได้คืองาดำลูก
ใช่ อ่าไป
เนี่ยงาดำทองพับขึ้นชื่อว่าเป็นทองพับของคุณพ่อแม่เป็นพ่อแม่ของทองม้วน มันอยู่ในตระกูลเดียวกันลูก